อสธาตุอสธาตุซึ่งเป็นไปในความมีความเป็นอยู่หน้าแปลงวิภัตติทั้งหลายแล้วลบพยัญชนะต้นธาตุบ้างที่สุดธาตุบ้างอย่างนี้ อิเป็นตถิลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัตถิอันติคงรูปลบต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นสันติสิคงรูปลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอสิ ถะเป็นตถะลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัฏฐมิเป็นมหิลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัมหิมะเป็นมหะลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัมหะ ถุเป็นตถุลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัตถุเอยะเป็นอิยาลบต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นสิยาเอยะกับทั้งธาตุสำเร็จรูปเป็นอัสสะ เอยยุงกับทั้งธาตุสำเร็จรูปเป็นอัตสุงเอยยุงเป็นอิยุงลบต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นสิยุงเอยาสิกับทั้งธาตุสำเร็จรูปเป็นอัสสะ เอยาถะกับทั้งธาตุสำเร็จรูปเป็นอัสถะเอยามิกับทั้งธาตุสำเร็จรูปเป็นอัสสังเอยามะกับทั้งธาตุสำเร็จรูปเป็นอัสสามะ อีคงรูปทีฆต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นอาสิอุงคงรูปทีฆต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นอาสุงตถะคงรูปทีฆต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นอาสิทธะ อิงคงรูปทีฆต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นอาสิงมหาคงรูปทีฆต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นอาสิมหา